สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรอุมา สกุลนุ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพีรดา นครพัฒน์ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
วันนี้พวกเรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอค่ะ
เป็นกิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก ที่พวกเราจัดทำขึ้นเอง เนื้อหาข้างในจะเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านนะคะ
การทำหนังสือประโยชน์ของการทำหนังสือเล่มเล็ก คือสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เป็นเรื่องราวจากตัวหนังสือมาเป็นรูปภาพเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ